ไหนก็ได้ แล้วแต่ไปคนละทางเลยก็ได้ แล้วก็เรียกกัน คนนู้นไปทางคนนี้ไปทาง
ให้ถังเบียร์เรียก
ไม่ไปเป็น
พร้อมนะ
ที่ตลกตลกเนี่ยโยนมาให้น้อง
สวัสดีแนะนำตัวก่อนเนอะ
ให้พี่เทมก่อนนะครับ
อ่ะ
ก็สวัสดีพร้อมกันแล้วแนะนำตัว
อ่ะโอเคพร้อมนะคะ เก็บเสียงหน่อยเนอะ5 4 3 2
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเทม AF10 นะครับ
ถังเบียร์ AF10 ครับผม
บีม AF10 ครับผม
ครับผมวันนี้เชฟบุ๊กกุ๊ก
เกียร์
เชฟ
เชฟบุ๊กกุ๊กเฟียสกุ๊กเฟียสโอเค อีกทีนึงเนอะ
เดี๋ยวผมขอตรงนี้ พอดีเสียงคัตเตอร์เข้าครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเอาใหม่นะครับ
พร้อมค่ะ5 4 3 2
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเทม AF10 นะครับ
ถังเบียร์ AF10 ครับผม
บีม AF10 ครับผม
ครับผมแล้ววันนี้นะครับเชฟบุ๊กกุ๊กเฟียสนะครับก็ชวนเรามาทานอาหาร แล้วมันจะอร่อย หรือว่าเมนูจะเป็นอะไรไปติดตามชมพวกเราได้ในรายการเลยครับ
ไป
ไป ทางนี้พี่เทม
โอ้โหแสง
เดี๋ยวนี้
โอเค